โอ้ โอ้ <laughs> ดูพี่น้องจักเขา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 แย่งอะไรกันก็ไม่รู้ครับ
เอาเลยเอาเลยตรงตรง
โอ้
ไปไปข้างล่างมันก็จะออก
ระวังอันเห็ดดอกบานๆอย่างนี้เด้อ คนหน้านะครับโอ้ เออครับเขามาหาเห็ดกันครับ ผมก็เลยมาหาส่องเห็ดอืมครับเอายายทันเขาไหมยาย
ไม่ทันหรอก
โอ้ไม่ทันเขาโอ้ตายแล้วเนาะเออบอกว่านั่งขี่อยู่ก็ไม่มีใครฟังเนาะ เออ ที่มายังคอยนั่งขี่อยู่ว่ะ
ไปเหี่ยวอยู่ไปเหี่ยวอยู่ยังวะ
เออเอาเอาถ้าเจ้าหากันถ้าคอยจะไปป่าหาพึ่งละ โอ้เห็ดอันนี้เห็ดอะไรเขาเรียกอะไรเห็ดอะไรครับ
เฮ็ดคนแดง
โอ้เห็ดคนแดงอืมไหนดูดิเห็ดคนแดง
ใช่
เป็นแบบนี้เนาะเห็ดคนแดงเนาะมืออย่าสั่นไหม
เขาไม่ได้สั่น
ผม นะครับพอดีมาเจอเห็ดนะครับแล้วก็เลยเรียกอ่าช่องพานหม่องขยอขยแยเขามาอ่าทำคอนเทนต์นะครับจริงๆนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับมหาศาลนะครับเห็ดปวกวันนี้นะครับอย่างที่คาดเดาว่าจะ เยอะวันนี้ก็เยอะจริงๆนะครับเนี่ยพี่น้องเว้ยโอ้โหนะครับ
เอาพี่เอา
เออนั่นนั่นนะครับเด็กๆขุดลึกๆเด้อโบเด้อ
ชีวิตเอา
นั่นนะครับนั่นพานเทอร์โบนะครับพานคนดัง
กระจังระวังลูกแม่เปิดปากให้ก่อน
นะครับอืมเด็กล้านไอ้ร้อยล้าน
เฮ้ยขุดดีๆ เนี่ยเดี๋ยวดอกตุ้มเนี่ยกระจัง
นี่นะครับ ผมไม่เก็บหรอกครับมาเชียร์เชียร์อย่างเดียวครับวันนี้นี่นะครับ
ผมมาสอนลูกเห็ดลูกเก็บทางนี้นี่ผมเก็บทางเดินเข้าไปแกอะไรนะ
นี่แค่ลึกๆแค่ลึกๆโบ นี่นี่ปู่จะบอก เออแค่ลงไปลึกๆนี่หนูแทงนี่นี่
ไหนคะลูก
เคลียร์อย่างนี้เด้อนี่เคลียร์นี่ก่อนปั๊บ
งัดลงไป
แทงลงไป
แล้วก็เก็บที่ละดอกอย่างนี้
ปุ๊บนี่เอางัดกึ๊บนี่
ขึ้นมา
นี่ค่อยๆยกมาลูกค่อยๆอย่าให้ตีนมันขาดเออค่อยๆดึง
เออ
โอ้โห
เออ เอ
โอ้โห
อ นั่นแหละขูดนิดนะขูดนิดนะเอาไปใส่ตะกร้า
สุดยอด
เก็บข้างหน้าก่อนค่ะ
โชว์ดิโชว์ดอก โชว์ดอกดิ
อ่ะครับอันนี้มือนี้พ่อเมืองมันละครับ
อืม
พานงอแง
นี่นะครับอันนี้พานพานอะไร
ทานอะไรลูก
พานงอแง
ใช่ไหม
เออใช่ไหมเนี่ยไม่งอแงแล้วเห็นเห็ดแล้วเนาะนนดอกสวยด้วยไหม เยอะแยะเลยนู่นลามเข้าไปนู่นนะครับ
ให้มันเย็นจัง
มันเย็นค่ะ
เยอะแยะเลย มันไม่ใช่ว่าจะเจอทุกคนนะครับเห็ดโคนนี่นะครับเจอแต่คนหน้าตาดีเนี่ยนะครับพานชลาหน้าตาดีนี่เจอจริงๆนะครับจะไม่เอา
ได้แล้ว เอาแม่แม่
ไปเล่าเพื่อนๆเลยเนี่ยนะเนี่ยเนาะ
เล่าได้ไหมลูก
อือฮึ
อือฮะ
นี่อือหือเนาะ
ไหนมาค่ะ
ไม่งอแงแล้วเนาะ เบ้ยนะครับ เออลึกๆลึกๆลึกๆจึ๊กลงไป
เสียบมันนี้มัน
กดลงไปกดลงไปกินข้าวมากๆ <laughs> เด้อโอ้ นั่นแหละสุดยอดเลย เยี่ยมเลย
เออเอาวางเอาวางไว้นั่นก็ได้นะแม่ขูดทีหลัง
อืมค่อยๆแค่ลึกนี่นี่นี่ดูปูดูปูดูปู ปุ๊บ
นู่นนู่น
นี่
โอ้ดูปู่ทำนู่นน่ะ
นี่เห็นไหมแค่ขึ้นมาก่อนนี่จะได้ลากยาวๆอย่างนี้นี่เราวางไว้อย่างนี้ก่อนปูนี่วางไว้อย่างนี้เออแล้วค่อยใส่ตะกร้าแม่
นู่นนู่นนู่น อ้าวงัด
อืมค่อยๆงัดลูก
เออแล้วดูเขาก็ดึงขึ้นมา
อืม อืมดึงขึ้นมาอืม
ดึงขึ้นหมดเลย
วางตรงนี้วางตรงนี้เออวางตรงนี้เออ
อันนี้เห็ดอะไร
เห็ดโคนลูกเอาได้เออ เอามา
โอ้
เยอะไหม
สนุกสนาน
อืม เมืองมันเมืองมัน
โอ้โหติดกันเลย
อือหือสุดยอดเนาะ
สอง อีกสองดอก
เอาเอาเอา
เออได้สี่ขาพร้อมกันลูก เอองัดไกลๆลูกอย่าไปงัดใกล้ถ้างัดใกล้เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่หา
มากจริงๆเนาะพี่โบเนาะมากไหมวันนี้เยอะไหม วันนี้เยอะกว่าเมื่อวานเนาะ
เอาไปกองใส่
เออหนูกองไว้ตรงนั้นแหละกองไว้ตรงนั้นแหละกองไว้เออนั่นแหละ เดี๋ยวเขามาเก็บใส่ตะกร้ากดลงไปลึกๆเวลานั้นกินข้าวเยอะๆเออ
เก็บเห็ดต้องใจเย็นๆค่ะถ้าใจร้อนเดี๋ยวเราจะไม่ได้
นี่วางไว้
เด้อ
ไปหมดแล้วว่ะ อุ้ยขอโทษ
อู้
ไม่ค่ะเอาใบไม้ออกค่ะลูกหนูเอาใบไม้ออกแล้วเก็บนะ
นุ่นด้วยเด้อโบเด้อ
ตะกร้าลูก
เอาให้หมดเด้อโบเด้อ อันนี้เฮ็ดพิเศษนะโบไม่เอา <laughs>
นี่
เออวางไว้วางไว้วางไว้เดี๋ยวแม่มาเก็บ เลี้ยงให้มันสวยๆ ให้มันสมก็เป็นตุ๊ดหน่อย เข้าใจไหม
ไม่
เออ เฮ้ยวางเบาๆดิ มวนมวน เนาะครับหาเรื่องทำไปนะครับได้ผึ่งเบิ้งได้เฮ็ดเบิ้งเนาะพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เอามาทำความสะอาดนะครับแล้วก็อ่า นู่นในตะกร้า นะครับ
อันนี้เดี๋ยวไปหว่านเชื่อไว้
นี่ อ่ะยังไงก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อพานชลาหน้าตาสุดยอดหน้าตาดีนะครับสะดวกช่องทางไหนก็เรียนเชิญนะครับ Facebook YouTube นะครับหรือว่าจะเป็นทาซานประแดกแฟนเพจก็ไปกด follow ได้นะครับ โอเคครับซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย